สวัสดีค่ะ เจอกันรอบดึกรอบมืดนะคะ วันนี้มีกิจกรรมใหม่นั่นเอง เพชรก็ต้องมาใหม่เหมือนกันนะคะ เป็น กิจกรรมใหม่ทุกวันพฤหัสนะคะ วันนี้เกลก็จะสุ่ม 2 แผงนะคะ ก็คือแผง 2,500 เพชรกับแผง 3,000 เพชรนะคะ ก็ขายไม่ได้ทั้งคู่นะคะ เพราะว่า เกลตั้งใจไว้แล้วว่าเกลอยากจะเอาแบบเน้นไปแลก ในแกลเลอรี่ของกิจกรรมนักเตะนะคะ พวกฮิปฮอป แจ๊สร็อกประมาณนี้นะคะ ก็ ถ้าในกรณีที่ว่าเราสุ่มแล้วไม่ได้ตามที่เป้าหมายนะคะ เกลก็จะได้เอาไปใช้ตรงนั้นเลย เพราะจะได้สะสมชิ้นส่วนเนาะใช่ไหมทุกคนก็ตอนนี้ก็สะสมอยู่ใช่ไหมคะ เพราะว่าก็อยากได้นักเตะแบบดีๆหน่อยอะนะคะ แบบว่าชิ้นส่วนแบบ สะสมให้ได้เยอะๆ เพราะว่าอาทิตย์เนี้ยมันเป็นอาทิตย์สุดท้ายแล้วไง
อ่าฮะ
เดี๋ยวเกลให้ดู อาทิตย์เนี้ยคืออาทิตย์สุดท้ายแล้วไง เห็นไหมคะ ก็แต้มก็มี 895 นะคะ
ผิดพระมา
ก็สะสมไว้นะคะ เพราะว่า จะได้เอาไว้เลือกนะคะ มีฮิปฮอปมาครบแล้วนะคะ ตอนนี้ ก็ยัง รอสะสมก่อนนะคะ มา งั้นเดี๋ยว เรามาลุ้นแบบ 2,500 เพชรก่อนนะคะ มา งั้นเดี๋ยวเรามาลุ้น แบบ 2,500 เพชรก่อนละกันเนาะ 100 ถึง 107 นะคะ มา ลุ้น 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 แพ็คที่ 1 กดแล้วนะคะ อุ้ย การ์ดสวยจัง แล้วก็ นับแสง 5 แสงละกันสูตร 1 แสงสีขาวขอบขอบผ่านไปนะคะ 1 แสงสีขาว 2 3 4 เตรียมนะคะ เตรียมลุ้น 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 เตรียมกด
เตรียมลุ้นเตรียมลุ้นเตรียมกดเตรียมกด
5 กดแล้วนะคะ ได้อะไรเอ่ย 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 ตื่นเต้ว ตื่นเต้ว ตื่นเต้ว
เลยเลย
ตื่นเต้ว
เลยตื่นเต้น
L M L M
LM ตำแหน่ง อะไรแม่
L M
แม่ LM ตำแหน่งอะไร
101 นะคะ
LM LM ตำแหน่ง 101
ตำแหน่งอะ แล้วเดี๋ยว เกี่ยวเอามาแลกตรงนี้เลยนะคะ ชิ้นส่วนนะคะ 101 ก็จะอยู่ในนี้ พอใช้งานไม่ได้ก็จะเอามาแลกตรงนี้เองนั่นเองนะคะ ก็จะได้ชิ้นส่วน เพิ่มเข้าไปอีก 10 นะคะ เนี่ยแหละ เกี่ยวก็ได้ 905 แล้ว แล้วทีนี้ มาลุ้นนะคะ แพ็คที่2นะคะ ตามที่บอกไว้นะคะ กำลังอึ้งๆอยู่ เมื่อกี้ได้101นะคะ กำลังอึ้งๆอยู่ <laughs> ก็ยังดีเอาไปแลกเนาะใช่ปะ มาทีนี้มาลุ้นแพ็ค 3,000 เพชรกันบ้างนะคะ อันนี้ก็ขายไม่ได้นะคะ แต่ก็ลุ้นเผื่อจะได้แบบฟุกๆเนาะ อ่ะ 102 ถึง 107 ลุย 1 2 3 เดี๋ยวกดเลยนะกันแพ็คที่1แพ็คที่2เหมือนเดิมเหมือนเดิม เอา7แสงคราวนี้1แสง เปลี่ยนจาก5เป็น7แหละ 2แสงนะคะ 3แสง 4แสง 5แสง 6แสง เตรียมกดแล้วนะคะ เตรียมกด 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 กด สูตร7แสงนะคะ เมื่อกี้สูตร5แสง อันนี้สูตร7แสง GK Go นะคะ 103 นะคะ ก็ เดี๋ยวเกียวก็ไปแลกชิ้นส่วนเหมือนเดิม เหมือนเดิมเลยนะคะ ชิ้นส่วน 103 ว้าว ได้30ชิ้นก็เลิศอยู่นะ ทีนี้ก็ไปรวมกัน ชิ้นส่วนตอนนี้เกียวก็มีทั้งหมด 935 นะคะ ก็ต้องสะสมอีกนะคะ ยังไม่พอนะคะ ยังไม่พอ มา ทีนี้พาเกียวมาทำกิจกรรมใหม่นะคะ ฮิปฮอป ฮิปฮอป เพลงประจำวันเลือกวิธีที่คุณต้องการเล่นเพลง เล่น playlist ของคุณให้เสร็จแล้วรับรางวัล คืออะไร วันนี้มาใหม่ด้วย ยังงงๆอยู่นะคะ ไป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  อ้าว โน้ตดนตรีฮิปฮอป แล้วทำไมตรงนี้ไม่ขึ้นน่ะ ก็บอกให้เลือกอะไรอ่ะ อ๋อ เลือกวิธีเล่น อ๋อ คือเราต้องเลือกเหรอ ไม่เข้าใจ คืออะไรอะ เกียวไม่เข้าใจอะ เพลงประจำวัน งั้นก็รับก่อนละกัน เกียวไม่เข้าใจ งงๆอยู่นะคะ คือต้องเล่น5ครั้งเหรอ ใช่ปะ เมื่อกี้ได้1ครั้ง ต้องเล่น5ครั้งก่อนเหรอคะ งั้นเดี๋ยวเกลลองเล่นให้ครบสิ คืองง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 ง งองูหลานตัว เอา ล้มอีก เอาเกือบไม่ผ่านนะคะ งงเลย 2แหละ ต้องเล่นทั้งหมด5ครั้ง อ๋อ คือต้องเล่นให้ครบ มา งั้นก็ต้องเล่นให้ครบที่เขาบอก ครบแล้ว ครบแล้ว อันนี้3ครั้งนะคะ เดี๋ยวเกลดูซิว่า5ครั้งจะได้อะไร จะได้อะไรในกล่อง 3ครั้งแล้วนะคะ อ่ะ ต่อ อุ๊ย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  อ้าว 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 เย่ ครบไหม อ่ะ สำเร็จนะคะ แล้วก็อีกครั้งหนึ่ง ถึงจะได้กล่องละมั้ง อ้าว เรียบร้อยนะคะ อ่ะ ทีนี้มาลุ้นกล่องกันนะคะ โอ้ โน้ตดนตรีฮิปฮอป 50 แล้วก็ได้รับ 100 โน้ตดนตรีฮิปฮอป อ๋อ ถ้าเราถึง 600 เราก็จะได้ 105 IM คนนี้หรือเปล่า ใช่ไหม ใช่ไหมคะ อันนี้คืออะไรอะ ฟรี อ้าว อันนี้คนนี้ก็เอาไปแลกได้สิแบบนี้ ใช่ไหม แล้วก็เอามาแลกตรงนี้ใช่เปล่า ก็ได้เหรียญเพิ่ม แจ่ม แจ่มเลย แล้วก็ภารกิจเกี่ยวอะไรอะ มาสเตอร์จังหวะสนามรับไอเทม นักเตะเบลลิงแฮม 4 สไตล์ อ๋อ ครบแล้วทุกคน ครบเฉย แล้วก็รับข้อเสนอประจำวัน ได้อะไรเอ่ย CB CB ได้ 100 ปล่อยไมค์ อ้าว เกียวก็ได้ไปแลกต่ออีกทุกคน 100 หรอ อ้าว ทีนี้เพิ่มขึ้นแล้วใช่ไหม อัน 99 มีป่ะเมื่อกี้ ไม่มีนะคะ แล้วเกียวก็ต้องมาอัด เพิ่มแหลงต่อ เมื่อวานยังเพิ่มไม่หมดนะคะ ได้มัดเคมาก็เพิ่มไปเลย โอเค เรียบร้อยนะคะ ก็สมบูรณ์แบบ อุ้ยฝึกก่อน ยังไม่ได้ฝึกเลย อ๋อ ถ่ายทอด ถ่ายทอด เกียวต้องถ่ายทอดนี่นา ถ่ายทอดให้ครบ เย่ เรียบร้อย ร้อยเรียบ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอบคุณ FC ที่เข้ามาลุ้นเพชรด้วยกันนะคะ ก็ขอให้เล่นเกมอย่างสนุกนะคะ